หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ช่อง Bing by YouTube เราได้รับกล่องเซอร์ไพรส์จากดิสนีย์เลยโอ้โห นี่เอง ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวนี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวนี้
้ไม่ใช่เจ้าตัวนี้
นี่อยู่ข้างล่างนี่กล่องใหญ่มากเลยไม่กิฟ
มีกล่องนี้ด้วยนะพ่อ
ฮะมีกล่องสูงนี้อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ เรามาเปิดดูกันเลยไม่กิฟ
เปิดเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่เขาส่งมาให้บิงบาย
เรามาลุ้นกัน ใช่
YouTube นะ
ใช่ อุ๊ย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  คืออะไรนะ
เฮ้ย มีกล่องแบบนี้อีกแล้วอะ
โหมีกล่องสวยอยู่ข้างในใช่ไหม โอ้ไม่กิฟนี่เปิดมา มีชื่อบิงบายด้วย
ว้าว
โอ้ข้างในมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ
เอากล่องออกมาเลยดีกว่า
ใช่กล่องมาเลยโอ้กล่องใหญ่ นี่เห็นไหม
Mid Year Sale 2022
ใช่ ตอนนี้นะครับดิสนีย์เนี่ยเขามีแคมเปญสุดพิเศษกับทาง Shopee เป็น แคมเปญลดราคาครึ่งปี
โอเค
ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างเรามาดูกัน
อันนี้ก็จะเป็นของที่เขาลดราคาใช่ไหมคะ
ใช่ เปิดแล้วเปิดแล้วอึ๊บ เป็นอุปกรณ์ safety ลายสไปเดอร์แมนโอ้
แว่นตาว่ายน้ำพ่อ
แว่นดำน้ำแว่นว่ายน้ำ
ใช่
โหอันนี้
อันนี้เป็นลาย
Frozen
ใช่ของ Frozen เลยโหน่ารัก
ใช่เป็นรูปเจ้าหญิงเอลซ่า
และดีนะเขาส่งมาเป็นเหมือนกันเลย บิงไบจะได้ไม่ต้องแบบเกี่ยงกันว่าใครจะเอาลายไหน
ใช่ ใช่ เขาให้สองคนเลยไงไม่กิฟ
น่ารักมาก
บิงกับไบร์ท
นี
นี่
่
อันนี้เป็นเซตในห้องน้ำสบู่ยาสระผมกลิ่นหอม เป็นแบบดีนี่คิด bubble bath ด้วยไม่กิฟ
เป็นของดีนี่ที่เขา เป็นลายลิขสิทธิ์ของ Frozen พ่อ
ใช่
จะเป็นครีมอาบน้ำครีมสระผมอะไรตางๆ
นี่ไม่กิ่ฟบิงไบชอบเลยนะ เป็น Frozen เป็นเอลซ่าเนี่ย น้องบิงน้องไบชอบเรื่องเนี้ย
ใช่ใช่แล้วก็แบบของดีนี่เขาจะเป็นกลิ่นหอม
ใช่
แท
โอ
น
้
อะไรอ่ะ
สไปเดอร์แมนห่วงยาง
อ๋อ ห่วงยาง
หุย
หูยพ่อเหมือนเขารู้เลยว่าเรากำลังจะไปทะเลกันอะ
ใช่
มีแว่นตาดำน้ำแล้วก็มีห่วงยางด้วยอะ
ใช่ เอาไว้เล่นทะเลได้เลยไม่กิฟ
หูยลายน่ารักแน่เลยพ่อเดี๋ยวมาเป่าดูกัน
ใช่ ชิ้นต่อไปเลยครับ
ชิ้นต่อไป แทมกล่องข้าว
ว้าวกล่องข้าวอันนี้เป็น
มิกกี้เมาส์ค่ะ
มิกกี้เมาส์
2 กล่องเลย
ใช่ เอาไว้ไปโรงเรียนหรือว่าไปปิกนิกกันไม่กิฟ
ใส่ข้าวกินได้
ชิ้นต่อไป
โอ้เหยือกน้ำค่ะพ่อ
เหยือกน้ำจากการ์ตูนใช่ใช่
ของมิกกี้เมาส์เหมือนกันโอ้โห เหยือกใส่น้ำได้เยอะนะแล้วก็มีฝาปิด
ใช่ อันใหญ่เลยไม่กิฟ
ดมกลิ่นได้เลย
ชิ้นต่อไปโหหลายชิ้นแล้วนะ
อุ้ยพ่ออันนี้ตกค้างอยู่
เยอะเลย มีครบชุดเลยมาด้วยกันมาด้วยกัน
เอามาด้วยกัน เหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายโหกล่องใหญ่เหรอ
มาดูไหมว่าเป็นอะไร อันนี้เป็นกล่องนะ
กล่องหนักเลยเหรอ อึ๊บเปิดได้ยกไหวไหม
ว้า
1 2 3
แทม
เครื่องปิ้งขนมปัง ลายมิกกี้เมาส์เมื่อกี้
เครื่องปิ้งขนมปังถามจริง
ใช่ ใช่
ไหน
หู ลองเปิดดูสิ เป็นรูปมิกกี้เมาส์แน่ๆเลย
โอ้ยเครื่องปิ้งขนมปังลายมิกกี้เมาส์เหรออุ้ยพ่อจริงๆอ่ะ
ใช่ โอ้
ไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ของเล่นนะเป็นของจริงเมื่อกี้
ของจริง แม่คิดว่าเป็นของเล่น
ทีแรกนึกว่าของเล่นนี่สวยด้วย
โอ้ โห
โอ้ ของดีเลยไม่กิฟ
น้องใบชอบกินขนมปังมาก
ใช่
จะได้ปิ้งให้ใบไปกินที่โรงเรียนได้ก่อน
กินตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนไงไม่กิฟ
ตอนเช้า
น่าใช้มากๆเลยนะเครื่องปิ้งขนมปังอันเนี้ยโหดูนี่ทุกคน ของเซอร์ไพรส์จากดิสนีย์น่าใช้น่าเล่น น่าซื้อทั้งนั้นเลยแม่กิฟแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะแม่กิฟบอกว่ามันคือต้นไม้แต่พ่อแบงค์ว่าไม่ใช่นะ
ก็มันคือกล่องต้นไม้อะ
นี่แม่กิฟ ดูตรงนี้เห็นไหมมันคือกล่องสำหรับใส่ต้นไม้เขาเขียนไว้เลยแต่พ่อแบงค์คิดว่าไม่น่าใช่ต้นไม้
ใช่ไง
เอาละครับเอาละครับกล่องอะไรกันแน่ ดิสนีย์เขาทำตุ๊กตาด้วยนะ
ตุ๊กตาอะไรจะยาวขนาดนี้พ่อ
โหตุ๊กตาเอลซ่าเหมือนจริงไงถ้าได้ตุ๊กตาเอลซ่านี่ดีใจเลยเฮ้ยเมื่อกี้แอบเห็นแล้วทุกคน <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นแล้ว
เป็นลายลิขสิทธิ์ผู้ชายเป็นลายผู้ชาย
ไหนใบ้หน่อยใบ้ อ๋อเป็นแบบมาเวลแน่เลยลายผู้ชาย
เป็นกล่อง
ไอรอนแมน เอาละครับเพื่อนๆยังไม่เห็นสไปเดอร์แมนเฮ้ยทุกคน เราได้สกูตเตอร์ ว้าวโอ้สกูตเตอร์สไปเดอร์แมน โอ้ดูดิทุกคนเราได้สกูตเตอร์น้องไบร์ทต้องชอบแน่ๆเลย
โห
ไม่กิฟเหมือนรู้อีกแล้วว่าอันนี้เราไม่มีเนาะเราเคยซื้อแต่ว่ามันเป็นแบบอันเล็กๆ
เราเคยมี ทั่วไปอันเล็กๆของเด็กน้อย
ใช่ ของเด็กน้อยแล้วก็มีเพื่อนๆให้มาก็อาจจะพังไปแล้ว
ใช่ พังไปแล้ว
ใช่อันนี้เราได้สไปเดอร์แมนนะครับสกูตเตอร์ลายสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวลองแกะดูเนาะว่า จะเป็นขนาดประมาณไหน
ใช่แต่น้องบิงอย่างน้อยๆอ่ะน้องบิงเล่นได้อยู่แล้ว
อันนี้เขาบอก5 ขวบขึ้นไปเล่นได้บิงไปเล่นได้อยู่แล้ว
นี่ทุกคน นี่ไม่กิฟพอแบงค์ช่วยประกอบเสร็จแล้วนี่หูคันใหญ่เหมือนกันนะบิงไบเล่นได้2คนเลย โอเคครับนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เราแกะมาได้เป็นกล่องเซอร์ไพรส์จากดิสนีย์นะที่เขาส่งมาเป็นของขวัญให้บิงไบ YouTube
วอลท์ ดิสนีย์กับ Shopee เขาร่วมมือกันจัดมหกรรม 2022 Mid Year Sale ก็จะมีสินค้าอย่างที่เห็นเลย อันนี้แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่แค่ส่วนหนึ่ง
จะมีทั้ง Pixar Marvel Star Wars มีของใช้ต่างๆมากมายที่เขาลดราคาอยู่ พิเศษสุดๆเลยคือวันดีเดย์วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 เนี่ย ก็จะลดหนักยิ่งขึ้นอย่าลืมไปช็อปกันนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ส่วน ช่วงโปรโมชั่นของเขาก็จะมีตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาถึงวันที่ 3 กรกฎาคมค่ะ
โอเคแม่กิฟขอบคุณมากครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง บริ้งค์ไบรท์ด้วยนะ บ๊ายบาย